My head is stuck in the clouds. She begs me to come down, says, boy, quit fooling around. I told her I love the view from up here. Warm sun and wind in my ear will watch the world from above as it turns to the rhythm of love. We may only have tonight, but till the morning sun, you're mine, all mine. Play the music low and sway to the rhythm of love. Well, my heart beats like a drum, a guitar string to the strum, a beautiful song to be sung. She's got blue eyes deep like the sea that roll back when she's laughing at me. She rises up like the tide the moment her lips meet mine. We may only have tonight, but till the morning sun, you're mine, all mine. Play the music low and sway to the rhythm of love. When the moon is low, we can dance in slow motion, and all your tears will subside. All your tears will dry. And long after I've gone, you'll still be humming along, and I will keep you in my mind, the way you make love so fine. We may only have tonight, but till the Morning sun, you're mine, all mine. Play the music low and sway to the rhythm of love. Oh, play the music low and sway to the rhythm of love. Yeah, sway to the rhythm of love.
สวัสดีค่ะ ชื่อชนิสากมลเลิศนะคะ ชื่อแป้งค่ะ ก็ในบทนะคะ รับบทเป็นเพื่อนนักเรียนค่ะ ชื่อสี่เหลี่ยม ก็ละครเรื่องนี้นะคะ ให้แนวคิดเกี่ยวกับการศึกษาไทยค่ะ ในข้อที่บกพร่องและข้อที่เรามองข้ามไปนะคะ ว่าการศึกษาไทยเนี่ยมีจุดด้อยตรงไหนนะคะ ก็ยังไงก็ดูผลงานแล้วก็ ช่วยคิดตามแนวเรื่องด้วยนะคะ ความรู้สึกที่ได้เล่นเรื่องนี้หรอ ความรู้สึกที่ได้เล่นเรื่องนี้นะคะ ก็รู้สึกว่า ไม่ยากเกินไปค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวนะคะ แต่สิ่งที่ยากก็คือจะเล่นยังไงให้คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่มันจริงไปกับเรานะคะ ค่ะ
สวัสดีทุกคนนะนัทพลอสติธรเออในเรื่องนี้รับบทเป็นนายทุนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่างของการศึกษา บทก็ไม่มีอะไรมากแต่ต้องเล่นให้คนรู้สึกกลัวก็มาจาก inner ยากนิดนึง ความรู้สึกที่ได้เล่นเรื่องนี้ก็ สนุกดีบทไม่ค่อยเยอะแต่หนักเรื่องอารมณ์แค่นี้บ๊ายบาย
ผมเก่งกลวัฒน์โกจินอครับในบทนะครับรับบทเป็น นักเรียนครับ ที่ ค่อนข้างเฉยชาแต่ว่ามาคิดได้ตอนที่หลังว่าเรานำความรู้สามารถนำความรู้ไปพัฒนาชุมชนของตัวเองได้ไม่ต้องเป็น ลูกจ้างใครครับ ยังไงก็ฝากติชมละครด้วยนะครับครับ
เป็นฝ่ายสวัสดิการของฝ่ายละครนะคะ ตอนแรกที่ได้รับมอบหมายงานที่ได้เป็นสวัสดิการของฝ่ายละครเนี่ยก็คิดว่าแบบว่าเออจะต้องดูแลเพื่อนต้อง ให้เพื่อนกินข้าวครบทุกมื้ออะค่ะ แต่พอเอาเข้าจริง ๆ แล้วก็ได้กินมั่งไม่ได้กินมั่ง แล้วก็ทุกคนก็ช่วยดูแลกันและกันเป็นอย่างดีอะค่ะ ก็เลยไม่ได้รู้สึกทำงานหนักอะไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซาวสำหรับเรื่องการศึกษานะคะเมื่อเทียบกับเรื่องแรกนี่คือซาวเรื่องนี้ถือว่าน้อยนะคะแต่ก็ เรื่องสำหรับเรื่องการศึกษาเราก็ต้องหาเพลงที่มันเกี่ยวกับการศึกษาค่ะถ้าจะหาเกี่ยวกับการศึกษาเราจะมีเป็นเพลงของแนวเพื่อชีวิตอะค่ะจะมีแนวการศึกษาเยอะก็เลยไปหาพวกเพลงคาราบาวหรือพี่ปูโพสิตอันนี้มาก็จะได้เยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็จะมีซาวเล็กๆน้อยๆอะค่ะ
อยู่ฝ่ายอุปกรณ์นะคะแล้วก็ทำ prop ต่างๆในการใช้การแสดงนะคะไม่ว่าจะเป็น การเสวนาครั้งที่สองนะคะเรื่องการศึกษาก็ทำอุปกรณ์เกี่ยวกับหมวกรับปริญญา ปริ้นใบปริญญาหรือว่าต่างๆเนี่ยค่ะแล้วก็ทำ อุปกรณ์ซ่อมแซมโทรศัพท์แท็บเล็ตเนี้ยค่ะ ก็การทำงานก็ดีค่ะ ช่วยกัน หลายๆคนเพื่อนๆให้ความร่วมมือกันดีค่ะ อืม
รู้สึกยังไง
ก็รู้สึก ดีค่ะที่ได้รับทำเอ่อหน้าที่นี้ค่ะทำเต็มที่แล้ว เย่
อยู่ฝ่าย backstage นะคะ ตอนซ้อมก็มีผิดพลาดบ้างอะไรบ้างซะส่วนใหญ่ แต่ถึงเวลาวันจริงก็มีผิดพลาดบ้างนิดนึง แต่ก็แบบว่าคนดูก็ไม่ได้เอะใจอะไรมาก ก็โอเคแล้วค่ะ ภูมิใจกับละครเรื่องนี้
อาร์มชัยวัฒน์แก้วไหนมาครับรับเป็นนักแสดงครับรับบทเป็นกำจรครับเป็นกำจรเป็นเหมือน เป็นเหมือนตัวประกอบครับเป็นตัวประกอบเป็นพระเอกพระเอกตัวประกอบนั่นเอง คือบทนี้ครับถือถือว่ายากนะครับมันเป็นตัวตลกเนาะแล้วก็ทุกคนหวังกับเราเนี่ยเราถ้าเราเล่นไม่ดีมุกไม่ฮามันก็แปลกเรื่องก็ไม่ดำเนินนี่ครับ ก็กดดันตรงที่ต้องใส่มุกเข้าไปเองแต่ก็สนุกครับที่ได้เล่นบทนี้อยากให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะครับ